สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มา มื้อนี้กินข้าวแลงพี่น้อง โอ้ย เนื้อขาลายครับ ลวกจิ้มพี่น้อง โอ้ย พอดี นุ่ม ใส่กับแจ่วขมๆ อื้อหือ คือง่ายข้าวเหนียวพี่น้อง ผักหอม หลายอย่างครับ อื้อหือ แบบนุ่มๆ พี่น้อง สุดยอดแล้วครับ พี่น้อง โอ้ นุ่มพี่น้อง สดแจ่วกัน เอาคำใหญ่ครับ อื้อหือ อย่างดีขนาดพี่น้อง แจ่วมะระขมๆ เข้าท่าพี่น้อง นี่ครับ ลวกยังพอดีเหิมๆ ครับ เนื้ออ่อนครับ โอ้ย มันแล่นขึ้นครับพี่น้อง เผ็ดครับ เดี๋ยวต้องว่าครับ เป็นสองตอนเลยพี่น้องมาเนี่ย ตอนไงครับ เออ เอาส่ำอิ่มด้วยครับพี่น้อง โอ้ย ใส่สองตอนมาเลยครับ ไปกินมาหาแนวแซ่บๆ มากินมาเลยพี่น้อง พอดี น้ำตกกันพี่น้อง โอ้ครับ กดเนื้อนุ่มๆ พี่น้อง จ้ำแจ่วขมๆ โอ้ เข้าท่าปานเรือครับ นี่พี่น้อง หาตอนงามเนาะ โอ้ย เอา สุดท้ายพี่น้อง ดูครับ โอ้โห เนื้อนุ่มๆ แซ่บๆ ครับ มื้อนี้ได้ครับ เอาไว้ส่ำนี้ที่พี่น้อง เอาส่ำอิ่มครับ มื้อหน้าก็สิหาแนวแซ่บมาสู่พี่น้องกินใหม่ครับ มื้อนี้ สวัสดีครับ